ครับสวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะครับวันนี้ก็มาพบกับผมเหมือนเช่นเคยนะครับแอดมินเปิ้ลในช่อง เอ็น บี ไม่มีสาระ Channel นะครับแล้วก็มาพบกันในเกมที่มีชื่อว่า อาร์ โอ วี นะครับ Arena of Valor นะครับ <laughs> วันนี้เราก็จะมาเล่นใน ตำแหน่งที่มีชื่อว่า carry นะครับตัวที่มีชื่อว่า เฟนิก นะครับเป็นตัวหนึ่งที่โคตรโหดนะครับโหดมาตั้งแต่สมัยเปิดตัวเลยนะครับเป็นตัวที่ แทบจะไม่ เขาเรียกว่าแทบจะไม่ได้โดน โดน nerf นะครับแล้วก็โดนปรับมาเรื่อยๆนะครับยังไงก็ยังโหดเหมือนเดิมนะครับแล้วก็มากับอาญาคู่ใจนะครับซึ่ง ก็มีชื่อว่าใบเฟิร์นนะฮะก็เป็นคู่ใจของเรานั่นเองนะครับเป็น buddy นะครับเป็น roommate <laughs> พูดง่ายๆก็เป็นแฟนนั่นแหละโอเค เราก็อยู่ในตำแหน่งของ carry นะครับวันนี้เรามากับ อาญาคู่ใจนะเราก็เจอกับ ฝั่งตรงข้ามจะเป็นเทลแล้วก็ เคสจะเป็น support นะครับทีมเราก็จะมี อ่าบัตเตอร์ไฟเป็นฟาร์ม โอเมนเป็น offlane นะครับแล้วก็ อ่าอิลูเมียนะครับเป็น mage นะครับส่วนเราเป็นตำแหน่ง carry นะครับแล้วก็อาญาเป็นตำแหน่ง support นะครับเป็น support คู่ใจนะครับ ศัตรูก็จะมีเทลนะครับเป็น carry แล้วก็เคสเป็น support นะครับ ส่วนกลางจะเป็นคลิกซี่ แวนจะเป็น carry นะครับฝั่งตรงข้ามแล้วก็ แอทริกจะเป็น อ่า offlane นะโอเคส่วนป่าฝั่งตรงข้ามไม่แน่ใจนะเพราะว่า ยังไม่เจอนะครับ โอเค แวนโดนป้อมสังขารนะตอนนี้ แล้วก็คิกซี่ไม่ยอมกลับจังหวะนี้ขอกดโจมตีนะแล้วก็กดสไลด์ไปหนึ่งทีแล้วก็หนึ่งสองสามแล้วก็ระเบิดไปโอเค ค่อนข้างดีนะเพราะว่า skill ของ Fennec ก็คือจะปรับแบบใหม่นะก็คือถ้ากด skill หนึ่งแล้วก็ตีธรรมดามันจะ ถ้าครบนะครับมันจะระเบิดนะครับ ยิ่งถ้าครบ stack สีนี้จะระเบิดแรงนะครับโอเค อืมเราโดนเทลยิงจังหวะนี้ โดนลุมนะครับ ศัตรูค่อนข้างหมั่นไส้เรานะเพราะเราเก็บ first blood นะครับ ถ้าเขาเก็บเราได้ก็คือเขาจะรวยเหมือนกันนะครับ โอเคเราก็มีอาญาเปิดก่อนเรื่อยๆนะครับจังหวะนี้เทลโดน ulti ของอีลูเมีย เราไม่กลับนะเราล่อศัตรูให้เข้าป้อมนะครับโอเคขอป้อมขอเลือดเลยแล้วกัน เทลเห็นเทลแล้วก็เห็นเคสนะครับ เป็นไงโอเคขอ creep เล็กดีกว่า รู้สึกว่าบัตเตอร์ไฟไม่ยอมมา gank นะครับ เราก็ขอขโมย buff เลยแล้วกัน ขโมย buff แดงเลยแล้วกันนะครับเพราะบัตเตอร์ไฟไม่ลงมา gank นะครับ อืมน่าจะหมั่นไส้นิดนึงนะครับบัตเตอร์ไฟ จังหวะนี้เราสไลด์ไป อืม ไปเบิร์นกด ulti นะครับขาป้อมนะครับ ศัตรูมานะครับ mage ก็ลงมาช่วยนะครับศัตรู mage ก็มา support ก็มา carry ก็มานะครับแต่ mage เราอยู่กลางนะครับ mage เรายังไม่เดินนะครับ ไม่เป็นไรนะเรายืนได้นะเรามั่นใจว่าเรายืนได้นะครับอันนี้ก็อยู่ rank ประมาณ Commander นะครับ Diamond Commander นะก็ค่อนข้างเล่นง่ายนะครับ สามารถยืนได้สบายนะครับ ศัตรูก็ลงมา gank เรานะครับซึ่งป่าอะไรก็ไม่มานะป่าบอกกระลอกมึงจะฟาร์มเลยไหม <laughs> ฟาร์มนะครับ ปกติเราเล่นในตำแหน่งฟาร์มนะครับแต่
Yeah.
พอดีบัตอยากจะฟาร์มเราก็เลยให้บัตฟาร์มนะแล้วก็โอเคฟาร์มไปนะฟาร์มเผื่อนะฟาร์มเผื่อบัตนะครับ
Heart's vacant now. Yeah, she hates me.
กระรอกคือตัวหนึ่งที่ค่อนข้างตีเร็วฟาร์มเร็วนะครับ
I don't really ever feel at home. On my own, in the
เหียบีซอร์กอนถูกกำจัดนะครับกูจะได้ปล่อยโอเคบัตเตอร์ไฟงอนแล้วนะจังหวะนี้
Gotta pop a couple more aspirin.
ไม่มา gank แถมยังมาบ่นเราว่าเราเป็นขโมยป่านะครับ
I don't really understand myself.
จังหวะนี้ขอตัวหลังเลยแล้วกันได้ไหม
Be left on the shelf.
ไม่ได้นะครับ
Hear me if I yell.
เทลอือหือโดนจังหวะนี้ขอแวนมานะครับ ถ้าแวนไม่มาเราน่าจะได้นะจังหวะนี้ตีตี โอเคแวนโดน อาญาเก็บไป เราเคลียร์เลนนะครับ กลางกลางน่าจะไม่แตกนะครับเพราะว่าคลิปมานะครับ เอ๊ะเคลียร์ไปนะเดี๋ยวขอป้อมบนแล้วก็ได้แล้วเราก็จะไปลุยเลยนะเราก็จะวิ่ง เรื่อยๆเหมือน support เลยนะครับ ยังไงยังไงกดปา skill หนึ่งไปตึงสองสามสาม stack นะจังหวะนี้ ไม่ยังไม่ระเบิดนะครับกด skill หนึ่งใส่ป้อมได้นะครับหนึ่งสองสามแล้วก็สี่โอเคระเบิดนะครับจังหวะนี้
I could break now,
เคสเข้ามาโดนป้อมระเบิดเฉยเลย
never let my thoughts get away now. I got better things to do, picking
โอเคเดี๋ยวเราจะไป gank กลางนะครับ
call me great now. I don't know if
ไม่กลางดีกว่าเทลอยู่คนเดียวจังหวะนี้สไลด์แล้วก็กด ulti ตีตีตีหนึ่งสองสามแล้วก็ ระเบิดโอเค ค่อนข้างดีนะครับ เจอแวนนะจังหวะนี้ skill เราไม่มีนะ mana ก็ไม่มียอมตายนะครับ โอเคตายไป อาญาเราก็หลุดเลยนะครับ ในวันนี้เราบอกอาญาให้กลับบ้านนะครับเพื่อมาเกิดพร้อมกันเรานะครับ คือตอนนี้เกมเราก็ค่อนข้างนำนะครับเพราะว่าสกอร์รวมอยู่ที่ห้าต่อสี่นะครับส่วนสกอร์เดี่ยวเราอยู่ที่ kill สามตายหนึ่ง assist หนึ่งนะครับโอเคอาญาคู่ใจเราไม่ไปไหนเลยอยู่กับเราอย่างเดียว <laughs> วันนี้เคสเจอเคสจะยิงป้อมแล้วก็เจอเหมือนเจอแวนโอเคแวนแล้วก็สไลด์หนึ่งสองสามสี่แล้วก็ปล่อยระเบิดโอเคเก็บแวนมาได้นะครับ ยังไงตี เดี๋ยวขอเอาป้อมล่างแล้วก็จะไปลุยกับเพื่อนนะครับป้อมไม่แตกไม่ค่อยอุ่นใจนะครับเดี๋ยวขอสักป้อมนะครับ ตีอย่างเดียวนะครับเพื่อนตีกันฉันฟาร์มก่อนนะครับ มาขอป้อมนะ โอเคได้ป้อมมันที่เรียบร้อยนะแล้วก็เคลียร์เลนให้สูงๆนะครับ skill สองก็เป็นจะเป็นอมตะนะครับแล้วก็จังหวะนี้ขอเอาเทลก่อนแล้วกันเออโอเคได้เทลนะแล้วก็น่าจะได้ป้อมอีกป้อมหนึ่งนะ หนึ่งสองสามสี่แล้วก็ระเบิดโอเคแรง นิดหนึ่งโอเคได้ป้อมแล้วก็หนีนะครับ
All day,
ศัตรูมาเป็นที่เรียบร้อยนะมีแวนกับเคสนะครับ
it felt so
ขอขโมย buff ฟ้าเลยแล้วกันนะครับตีตีตี
We would get drunk and then hook up,
buff ฟ้า buff ฟ้าได้ไหมอือหือแวนมาจังหวะนี้
staying awake.
อายะบอกมี ulti โอเคกดไปแล้วก็ปล่อยระเบิดโอเคหนี
Like a good drug.
หนึ่งสองสามสี่ เดี๋ยวจะขอป้อมกลางสักป้อมนะครับหนึ่งสองสามสี่รอดไหมอือหือ คิกซี่มานะเมื่อกี้ถ้าเราเข้าเราน่าจะไม่รอดนะครับ ปล่อยไปก่อนนะครับ เคสกด ulti จังหวะนี้ เราน่าจะกันป้อมคนเดียวนะครับบัตเตอร์ไฟเขาเริ่มน้อยใจเราแล้วเรียบร้อยนะครับ งั้นเราขอขโมยเลยแล้วกันนะขโมย buff ขโมยอะไรทุกอย่างเลยแล้วกัน หนึ่งสองสามสี่สี่โอเค ปา ulti แล้วก็ skill สองไปตีตีอย่างเดียวจังหวะนี้ฟาร์มนะครับ บัตเตอร์ไฟไม่ทำอะไรนะบัตเตอร์ไฟยืนดูในจังหวะนี้ บัตเตอร์ไฟบอก กูไม่เอาอะไรแล้วบัตเตอร์ไฟบอกอย่างเงี้ย <laughs> รอร้านนะครับโอเคแต่ก็เสร็จแล้วนะ เทลมาจังหวะนี้ ยังไง เทลหนีได้นะครับ
We could be,
ยังไง
and how careless
ยังไงดิ
could
ศัตรูเยอะ เยอะจังหวะนี้
and how careless.
โอเคเราฟาร์มไปก่อนนะครับฟาร์มเรื่อยๆนะครับ มาโอเคเจอ ulti จังหวะนี้สวยแล้วก็ได้สักตัวไหม เราไม่เข้าลึกนะเราทีละตัวโอเคเก็บหนึ่งแล้วก็ คิกซี่จะตายนะครับ คิกซี่จะตายจังหวะนี้ skill สองแล้วก็ดึงสองเก็บคิกซี่นะแล้วก็เคสอีกตัวหนึ่ง
And how careless
ยังไงเคสรอดไหม skill หนึ่งไปหนึ่งสองสามสี่ระเบิดโอเคเก็บเคสมาได้เป็นดับ triple kill นะครับของ Fennik นะครับ
So loud, we were so proud, we had no
ตอนนี้ skill เราก็ไอสกอร์เราก็อยู่ที่ kill เก้าตายหนึ่งแล้วก็ assist หนึ่งนะครับ สกอร์รวมก็อยู่ที่สิบสองต่อเจ็ดนะครับ
We were fearless.
เราจะดันป้อมบนให้แตกหมดเลยนะโอเคแวนมาจังหวะนี้น่าจะได้แวนนะครับ โอเคเก็บแวนมาได้แล้วก็เทลมาอีกหนึ่งตัว ต้องขอถอยก่อนนะครับจังหวะนี้ ไม่ไหวนะครับ ตอนนี้บัตเตอร์ไฟงอนเรานะว่าเราเอาไปขโมยป่านะครับ บัตงอแงนะตอนนี้ไม่ยอมเล่นนะครับ ไม่เป็นไรนะครับปล่อยมันไปนะครับ ยอมแพ้ก็ออกไป อ่อนแอก็แพ้ไปนะจังหวะนี้อย่าไปสนใจนะครับ toxic ของเกมนะพวก ไม่ได้ดังใจแล้วก็โยนเกมนะอย่าไปซีเรียสนะครับ เราต้องเล่นให้ชนะนะครับ กลางเหมือนจะมีประเด็นนะจังหวะนี้
It's too late now.
โอเคตอนนี้เราก็เกิดเยอะเกิดเป็นที่เรียบร้อยนะครับยิง carry น่าจะประมาณสองดอกน่าจะตายนะครับ
How careless we could
ฟาร์มไปก่อนจังหวะนี้ ฟาร์มไป เจอเจอแวนอีกแล้วอาหารอาหารว่างนะครับเอาคิกซี่ทำอะไรจังหวะนี้เก็บคิกซี่ได้แล้วก็ แวนอีกหนึ่งตัวนะครับสไลด์แล้วก็ตีเก็บ double kill นะครับ อีกหนึ่งตัวได้ไหมไม่ได้ไม่ทันเพื่อนนะครับ ยังไงโอเคเก็บไป
How careless.
คาดว่าน่าจะจบได้นะครับศัตรูตายสามนะครับ skill หนึ่งใส่ป้อมแล้วก็หนึ่งสองสามโดนยิง เทลอยู่คนเดียวไหวไหม
And how careless.
เทลไม่กล้าออกมากันนะครับจังหวะนี้สไลด์ไปแล้วก็ตีหนึ่งสองสามเก็บเทลมาได้แล้วก็ตีป้อม เรียบร้อยนะครับ จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับใครที่ดูจนถึงตอนนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับ ยังไงถ้าไม่อยากพลาดชมคลิปต่อๆไปก็สามารถกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้นะครับถ้าไม่เหนื่อยมากก็สามารถกด คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งคอมเมนต์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กับคนทำคลิปนะครับยังไงสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สำหรับใครที่อยากจะเล่นด้วยก็สามารถเข้ามาเล่นได้ทุกวันนะครับเราก็จะอัดคลิปนะครับหลัง สิบแปดนาฬิกา เป็นต้นไปยันสี่ทุ่มนะครับยังไงสำหรับใครที่ อยากจะเล่นก็
Always do it on my own, so I gotta get through it.
สามารถเข้ามา เล่นได้นะโอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายฝันดีครับ
And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact.